ลูกแมงดาหลายแท้ได้พี่น้องเอ้ย
ลูกแมงดาคืออีกเอ้ย กะแบ่งกะสิแตกขึ้นก็เขาอีก
บรรยากาศยามเช้า มื้อนี้มีหมอกและก็แดดจางๆ นะคะ ท่ามกลางหนองน้ำนะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวไทบรูมุกดาหาร channel นะคะ สำหรับมื้อนี้สาวไทบรูมาหาส่อนพี่น้อง ส่อนฮวกอีกแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแฮงๆ มื้อวานนี่สาวไทบรูมาเบิ่งหนอง โอ้ย น้ำพอดีส่อน มาเมื่อคืนนี่ฝนตกน้ำใส่อีก ข่าวพยากรณ์อากาศก็ว่าสิฮอดวันที่ 27 พฤษภาพุ้นนะคะ ฝนจังสิเบิดพี่น้อง จังสิค่อยซาซาลงแน่ เนื่องจากเกิดอันมรสุมเนาะค่ะเนาะ แล้วมุกดาหารเนี่ยก็โดนจังๆ พี่น้อง แล้วก็ตกทุกมื้ออีหลี ตามเพิ่นเว้าอีหลี มา มื้อนี้สาวไทบรูสิมาส่อนเนาะ เดี๋ยวได้บ่ได้เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกัน มื้อนี้มากับสาวแซวคนโก้ ยายไก่นา โอ้ย หลายคน ห้าหกคนพี่น้อง ม่วนหลายๆ มื้อนี้เด้อ ไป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  เอาสาวแซวคนโก้ทักทายพี่น้องแน่ ได้จักโตแล้ว มันๆ อยู่บ่มื้อนี้ ได้แมงดาเท่าใดแล้ว
มา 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 ยายไก่มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มานำยายไก่น่ะหมานแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
ยายไก่เด้อมื้อนี้น่ะ
เบิ่งเด้อ
มา มา
บาทแรกแหกหมาน บู๊ ได้หลาย ได้หลาย นี่ ผูเอาไปให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ไม่ยังอะนะ
ฮวกกบพี่น้องเอ้ย
โห มึงก็เอาของใหญ่เลยว่ะ
ห่วย
หมดน้องอีกมาเต็ม
ของใหญ่มันจังบ่แออัด
สู้ได้เว้ย อันส่อนขากล้องแล้วกล้องตกน้ำนะ
เออ อย่าไปส่อนขากล้องเด้อ
นี่
นี่พี่น้อง นี่ลูกแมงดาพี่น้องเอ้ย
บ่เอาได้แมงดาเหี่ยว
เอาโลด เฮ็ดแมงมัน
เอาไว้ให้มันขยายพันธุ์นี่ มันเหี่ยวโพดอะนะ
ส่อนแบบอนุรักษ์นะแม่
หามันเบ่งน่ะ ถ้าอยู่เอาอยู่มันเบ่งน่ะ
อนุรักษ์แน่ ถืกเลยอีหลี ถืกขากล้อง
ถืกขากล้อง มึงไปเอาขู่มาถาหับ
ถาหับหยังหือ
ถาหับกล้อง
อย่าไปเฮ็ดคือนั่นตัว กล้องก้นใส่กล้อง
มันก็บ่แน่ดอกนาย ไอ้ที่นั่งอื่นเห็นบ่คุยเออ เออ มาสอน
ลูกเขียดหน้าตาสวด
ไล่หายาทันที ยายแวด แม่เธอไปหลับไปแล้ว
โอ้ย มันมีอยู่สู่หม่องสู่บ่อนเนาะยายไก่
เออ พี่น้อง สาวไทบรูได้หลายได้มื้อนี้ ยายไก่ได้หลายได้ สี่โต ห้าโต บาดนี้ เด้อ เด้อ เด้อ
โอ้ ได้หลายแท้วะ โอ้ ของเข่งโพด
ห้าโตแล้วได้
ของเข่ง นี่
บักใหญ่นี่
ห่วงหยังอยู่นี่ ห่วงหยังอัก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  อันที่ตรังโลยนุ อันนี้โลยปอยะเหมาะกระบื้นอันนี้ ถ้าว่าดูเด้อเครื่องเดินก็เครื่อง แต่อันบื้นน่ะดอกก่อนควรคืออะโจะจะให้ไปฮึก จะนายไปหาปลาหมี อันพร้อมกับตะลึงในปูโกย แป้นไปเลยลุ่นเนาะ คือไอ้เป็นสิบอีโอนคุณ อันใดอ่ะ เสียนเรา ปลากังจี เสียครืด กับอันโจอันเกลียดเพาะเย็บเป็นไก่ เรา ยาก ไปแล้วก็ใส่ตู้ตัวนี้ ฮะ บืนอะไรเจอ เร็วเลยเนาะ จ้ากันเร็ว อันนี้บ่ของข่อย
นี่
โอ้ย พี่น้อง นี่ของสาวไทบรูพี่น้อง อุ้ย มีแต่แนว มีแต่แซ่บพะลึก อันนี้ของยายไก่น้อย
เออ
ของยายไก่น้อยผัดมีแต่แมงดา หอยสอนเอาแต่แมงดา
ไม่ เอาครบหมดเลย
อันนี้ของยายแวดบ่ ของยายแวด โอ้ย เป็นตาแซ่บพะลึกพี่น้อง
ได้แมงเนาะ
อันนี้ของป้ามิน ของป้ามิน อันนี้ เอามาแม่ เอามาแม่
อันนั้นของสาวแซวคนโก้
อย่าฟ้าว
สุริโยบ้านเพิ่น สุริโย
เอามา เอามา ใส่ของสาวแซวคนโก้นะ
ว่าอิดของยายไก่เปิด
เอามาเปิดแม่
หม้อของยายไก่
เมื่อ
ยายไก่เบื่อลูก
เออ
เจาะ
เอามาเปิดสิถ่ายนี่ ใส่มาประชันกันนะแม่ โอ้ ของสาวแซวคนโก้มีฮอดแมงดาพี่น้อง
แม่นหอย
ของใหม่มีนะ
หอยกับมัน
ของยายไก่บ่ได้แต่ลูกกบ
ของไผนี่
มันจะแบบ
จะมาไปเอาลูกกบสิเลย
อ้าว น้อง
ไอ้
น้องหอกผู้ชม
เออ
มันอยู่น้องเหรอ
อีน้อยดึงไตมันยายแวด 40 บาทหา ไตอันตาแซว ตาแซวอุดประโอน
มาให้นั่งวงเรา เครื่องตะโบอีตัง
ไตอ่อนปลาก็ 40 บาท 40 บาท
พี่น้องคะ สาวไทบรูกะสิเมือแล้วพี่น้อง อู้ย แดดฮ้อนแล้วบัดนี้ หมวกก็บ่ได้ใส่มื้อนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง สาวไทบรูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ